หารถสวยโมช่วยได้ครับผมเราจะพูดถึงเรื่องประเภทของรถก่อนนะครับ
หารถสวยโม่ช่วยได้ อ๋อนะครับ
เวลาคนเราจะหารถมือสองเนาะก็ต้องดูว่าเราจะซื้อรถประเภทไหน
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับผมก็ขออนุญาต
อ่า
แบ่งประเภทรถ
ครับผม
ตามหลักง่ายๆ
ครับผมก็เริ่มจากการทำความรู้จักรถก่อนนะครับผมว่าเราจะซื้อรถทั้งทีเรารู้ก่อนว่ารถแบบนี้เหมาะกับเราไหมประเภทแบบนี้ใช่กับเราไหมถูกต้องไหมฮะ
ครับ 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 ครับใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็ถ้าโดยทั่วไปพื้นฐานถ้าอย่างของก้าวเองอ่ะก้าวจะเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลในเน็ตโหเจอคำไม่รู้จักเยอะเลยอย่างอะไรนะ
ครับ ครับ
A segment B segment Sedan hatchback อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดไม่เข้าใจครับพี่ตั้ม
อ่า อ่า ใช่ครับ คือการแบ่ง เกณฑ์ประเภทรถเนี่ย
ครับ
มันมีการแบ่งหลาย อ้างอิงจากหลายประเภทนะครับจะแบ่งตามหลักสากลมันก็จะมี
หลายรูปแบบ
A segment B segment SUV PPV SUV
โอ้โหเนี่ยแหละฮะปวดหัว
มันก็ฟังดูแล้วมันอาจจะยากนะครับ
ยากครับ
วันนี้
ครับ
เรามานำเสนอการแบ่งประเภทรถตามการใช้งานแบบบ้านๆแบบเรานี่แหละ
อ่า ครับผม
อะไรเงี้ยจากประสบการณ์ที่เรา
เรียกว่า อ่า
ซื้อขายรถมากว่า10 ปี
ครับผมก็คือแบ่งกันตามที่เราเห็นเลยแบ่งกันตามประสบการณ์การใช้จริงการขายจริงการดูแลลูกค้าจริง
นะครับ ครับครับ ครับ ครับรถยนต์นะครับเราก็แบ่งเป็น3ประเภท
ๆ
นะครับก็คือรถเก๋ง
ครับผม เห็นทั่วไปครับผม
รถกระบะ ใช่ครับแล้วก็รถครอบครัว
ครับผมก็คือ
นะครับใหญ่ๆนะครับ
ภาพใหญ่ก็คือเป็นสามหัวข้อถ้าจะวิ่งเข้ามาหาเราครับพี่ตั้ม
ใช่ Sumo Car เราตั้งอยู่ที่ ถนนอ่อนนุชนะครับติดกับซอยอ่อนนุช80นะครับติดกับโลตัส
ครับ ครับผม อ่า
สังเกตง่ายๆเลยก็คือห้างโลตัสหาไม่ยากครับ
นะฮะ ครับผมก็ตรงนี้
หรือจะโทรมาก็ได้
ครับผม
นะครับ
ฮะที่เบอร์นะครับผมถ้าโทรมาก็คือเบอร์066นะครับ163
ครับ
5511นะครับหรือ066
ครับ
163 5522ครับผม